夢のかけらをその手で集めて。
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอธิบายการสร้างแอปพลิเคชันคำนวณค่า บี เอ็ม ไอ กันนะคะ ขั้นแรกนะคะไปที่เพจนะคะ แล้วก็ใส่สีพื้นหลังเป็นสีชมพูนะคะ เราก็ใส่ row นะคะเพจหนึ่ง สาม row เลยค่ะ row แรกนะคะ เราจะใส่ label นะคะ row ที่สองเราใส่ Image ก็ row ที่สามนะคะ เราจะใส่ปุ่มนะคะ แล้วก็ปรับความสูงเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ประมาณ ยี่สิบ ค่ะ เราจะไปที่ Label นะคะ เราจะใส่ข้อความว่า High บี เอ็ม ไอ นะคะ Font size นะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า ค่ะ สีของตัวอักษรก็เป็นสีน้ำเงินนะคะ ต่อไปเราจะใส่รูปภาพกันนะคะ ไปที่ Image นะคะ ก็ไปที่ Picture นะคะ ก็อัปโหลดไฟล์นะคะ รูปที่เราเอามาจากไฟล์นะคะ ความสูงความกว้างก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ไปก็เป็นปุ่มนะคะ เปลี่ยน text นะคะ เป็น next นะคะ สีตัวอักษรนะคะ เป็นสีขาว font size เป็น สิบแปด นะคะ สีพื้นหลัง สีปุ่มก็เป็นสีน้ำเงินนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็จะไปที่เพจสองนะคะ พื้นหลังของเพจสองนะคะ จะเป็นสีเหลืองนะคะ ก็ใส่ label นะคะ text เป็นดัชนีมวลกายนะคะ font size ยี่สิบห้า นะคะ สีตัวอักษรก็เป็นสีแดงนะคะ เราก็จะเพิ่ม text input นะคะ เราใส่ hint เป็นส่วนสูงวงเล็บเซนติเมตรนะคะ ชื่อ text height นะคะ ความกว้างนะคะ ปรับเป็น relative size นะคะ เป็นเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ text น้ำหนักนะคะ เป็นกิโลกรัม ต่อไปก็เพิ่ม row นะคะ สูงนะคะ เราก็ปรับเป็น relative size เป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพิ่มสองปุ่มนะคะ ปุ่มแรกเป็นปุ่ม back นะคะ ไซส์ สิบแปด นะคะ ตัวอักษรสีขาว สีพื้นหลังของปุ่มเป็นสีดำนะคะ มาก็เป็นปุ่มที่สองนะคะ เราก็ใส่ข้อความว่า start นะคะ font size สิบแปด ตัวอักษรสีขาว พื้นหลังสีดำนะคะ เราก็จะกลับไปที่ text height นะคะ เพื่อที่เราจะไปเปลี่ยนสีข้อความของ text input นะคะ Text Align นะคะ แล้วก็เลือก Center นะคะ ให้อยู่ตรงกลาง สีพื้นหลังของ Text Input นะคะ ที่ Text Style นะคะ แล้วก็ Styling แล้วก็ Background Color นะคะ แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปใส่โค้ดของ บี เอ็ม ไอ นะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็ไปที่ btn next นะคะ ลาก btn next click มาวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ control นะคะ แล้วก็เลือก navigate ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเพจสองนะคะ initialize นะคะ height ที่เป็นเซนติเมตรนะคะ ก็ initialize น้ำหนักนะคะ ก็ initialize น้ำหนักที่เป็นเมตร ก็ initialize บี เอ็ม ไอ นะคะ ก็เอาสี่ส่วนนี้มาจาก variable นะคะ ต่อไปนะคะ แล้วก็ไปที่เพจสองค่ะ ก็เพิ่ม btn back นะคะ when btn back click ค่ะ ลากมาใส่ แล้วก็ไปที่ control navigate นะคะ ก็เพจหนึ่งนะคะ ไปที่ variable นะคะ แล้วก็เลือก initialize นะคะ ก็จะได้ตามข้างบนเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ไปที่ btn start นะคะ แล้วก็เลือก when btn start click นะคะ แล้วก็ลากมาใส่เลยค่ะ เราก็ไปที่ variable นะคะ เลือก set app variable height m นะคะ ให้เปลี่ยนเป็นเซนติเมตรนะคะ เราก็ไปที่ text height นะคะ เลือก text height text นะคะ ลากมาใส่ต่อจากอันนี้เลยค่ะ เราก็จะ copy จากข้างบนมาใส่ข้างล่างนะคะ ก็เหมือนเดิมแล้วค่ะ แต่เปลี่ยนเป็นเมตรนะคะ อุ๊ยติด แท่งสีฟ้านี้นะคะ ได้จากการที่เราไปที่ match นะคะ แล้วก็เลือกอันที่ห้านะคะ อันนี้นะคะ แล้วลากมาต่ออันนี้ค่ะ ไปนะคะ เราก็จะใส่ set app weight บี เอ็ม ไอ นะคะ แล้วก็เอามาจาก match นะคะ แล้วก็อันที่สามค่ะ แล้วก็มาต่ออันนี้นะคะ ก็ไปที่ variable นะคะ เลือก app weight height centimeter นะคะ แล้วก็ใส่แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใส่เหมือนกันเลย เป็นเมตรนะคะ แล้วก็มา text บี เอ็ม ไอ นะคะ เราก็เลือก text บี เอ็ม ไอ text label นะคะ ต่อแบบนี้เลยค่ะ variable นะคะ ก็เลือก weight บี เอ็ม ไอ เปลี่ยนเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมาลองทดสอบดูนะคะว่าจะได้หรือเปล่านะคะ Preview นะคะ กดที่ Preview ก็ next นะคะ พิมพ์ส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักไปเลยค่ะ แล้วก็ start นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ